สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bloodborne เพราะผมจะเล่นเกมนี้ จริงๆอยากจะเล่นตั้งแต่ พี เอส สี่ แล้วแหละ จริงๆก็คือเล่นจบไปเป็นชาติแล้วแหละ แต่ผมรอว่าจะมาอัดลง พี เอส ห้า เพราะนึกว่ามันจะเป็น มันจะได้รับการอัปเกรด frame rate ให้เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส น่าเสียดายฮะ ลองไปดูแล้วมันเป็นแค่ สามสิบ เหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรเราจะเล่นมัน The Old Hunter Edition เป็น ดี แอล ซี รวมทั้งหมดผมจะเล่น save ใหม่เลยละกันไม่เอา save เก่า Japan Studio ค่ายที่โคตรชอบเลย เมื่อไหร่ปาตาปอนจะทำภาคห้า From Soft ไป New Game
Oh, yes.
โอ้
Pale blood.
Pale Blood Pale แปลว่าจาง เลือดจาง น่าจะเป็นโรคนะ
Well, you've come to the right place.
ถ้าจะไม่ผิด เออมาถูกที่แล้วนะ
Yharnam is the home of blood ministration.
ยานำเป็นสถานที่แห่งการรักษาด้วย เลือด
You need only unravel its mystery.
ก็แค่ต้องการ เธอก็แค่ต้องไข ปริศนา
But where's an outsider like yourself to begin?
แต่ว่าคนนอกของเธอจะเริ่มต้นทำอย่างนั้นได้ยังไง
Easy, with a bit of Yharnam blood of your own.
ใจเย็น มีเลือดของยานำนิดๆหน่อยๆเนี่ย
First, you'll need a contract.
เดี๋ยวก็ได้นะ คือเราได้เลือดของยานำมาเหรอ นั่นสิ แต่ก่อนอื่นจะต้องมาทำสัญญากันก่อน นั่นสิ หมายความว่าอย่างไร ไม่เคยสังเกตไม่เคยสงสัยเรื่องลอของเกมนี้ ทำไมผม เอ่อ น่าสนใจฮะ อ่า what what เอ่อ ฮะ คือ โอเค ไม่ support พี เอส ห้า จนถึงที่สุด ชิปหายแล้วไงผม ยังแล้วกัน Origin เราเป็นยังไงดี เอ่อ Wait off skin Wait off skin ก็ดีนะ เริ่มต้นโดยไม่มีเชี่ยอะไรเลยเดี๋ยวผมก็ไปแต่งเอา รูปร่างหน้าตา gender ชายอยู่แล้วแล้วแล้วเสียงช่างหัวมัน รูปร่างเป็นอย่างไร หัวโต เอ๊ะกลางๆไปฮะขี้เกียจจัดเอ๊ะขี้เกียจจัด สีผิว ทำไมไม่เหมือนกับที่มันตั้งไว้ รูปร่างหน้าตา เอ๊ะขี้เกียจ ขี้เกียจอย่างเดียวเลยอะ อันนี้แหละ ต้องอย่างนี้แหละ เรียบร้อยเรียบร้อยพอละพอละ สีตามแทททูใส่อ้าใส่แว่นด้วย คุณหลวง ท่านคุณหลวง โอเคเรียบร้อยฮะ แต่แต่ชื่อนี่แหละผมไม่รู้จะทำไงดีอะ ชิปหาย หรือว่าเพราะผมเล่น ไอ ดี ฮ่องกงวะเราควรจะไปเล่น ไอ ดี ไทยใช่ไหมเนี่ย อ่ะช่างมันเถอะ แล้วผมไปไงต่อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่ใส่ชื่อ ชื่อไม่ใช่ชื่อ ต้องการชื่อ กูพิมพ์อะไรไม่ได้เนี่ย ไป ถ้าที่ฟังมาตอนแรก มันชื่ออะไรแล้วนะอี hunter คนแรก มันบอกว่าเรามีเลือดของยานำเราจะไปเริ่มไขปริศนาจากตรงไหนเพราะว่าเราเป็นคนนอก แต่ในเมื่อเรามีเลือดของยานำ
Good.
เยี่ยม
All signed and sealed.
เซ็นพันธสัญญากันเรียบร้อย
Now, let's begin the transfusion.
อ๋อเพราะมันมีเลือดอยู่มาถ่ายเลือดกัน เถอะ
Oh, don't you worry.
ไม่ต้องห่วง
Whatever happens,
ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
you may think it all a mere bad dream.
เธอก็อาจจะคิดแค่ว่ามันเป็นฝันร้ายไปแค่นั้น โอเคผมเริ่มเข้าใจแล้วเพราะว่ามันมีเลือดอยู่มันหมายความอย่างนี้เนี่ย สรุปง่ายๆคือเราเป็นโรคเรามาที่ยานามเพราะว่ามันมีการรักษาด้วยเลือด แล้วแต่ว่าเราเป็นคนนอกเราก็ ไม่มีเลือดจากที่ไหนเลยแต่ว่ามันก็บอกไม่ต้องห่วง ฉันมีเลือดอยู่ อย่างนี้นี่เอง คุณหลวงผม สวัสดีศัตรูตัวแรก ผมเคยฆ่าได้นะ ได้หลายครั้งเลยด้วย แต่ครั้งนี้เหรอ คิดว่าคงไม่ฮะ ผมจำได้ว่ามันมี challenge ตอนที่เกมออกใหม่ๆอะ ที่ แข่งกันฆ่าหมาตัวนี้มั้ง ใช่ไหมวะ ที่เป็น speedrun อะ ใช่ไหมวะที่เขาเคยจัดกันอยู่ หรือว่านั่นมัน Dark Souls สามก็ไม่รู้เหมือนกันลืมไปแล้ว ตัวแรกน่ารักสุด ชูมือห้านิ้ว
Ah, you found yourself a hunter.
ฮ่า เธอเจอ hunter แล้วแหละ สูญเสียคือ What the fuck อะไรวะเนี่ย พี เอส เอ็น เสถียรหน่อย เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ของ Bloodborne บางทีผมอาจจะต้องเล่นออฟไลน์ว่ะถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเราแปลตรงตัวมันก็อ่า คุณเจอ hunter ของคุณแล้วหรือไม่ก็ถ้ามันพูดกับเราแล้วเราแปลแบบเป็น อันนี้ผมคิดเอาเองนะเป็นแบบภาษาโบราณแบบ กูคงต้องเล่นออฟไลน์ <laughs> แบบเชคสเปียร์หน่อยอย่างนั้นนะฮะก็คืออ้อเธอได้กลายเป็น hunter แล้วล่ะ มันก็ไม่โบราณหรอกคนก็ใช้กันอยู่แต่ว่า คนไม่ค่อยใช้มันมาก ออฟไลน์ก็ได้วะ น่ารำคาญจริงๆ แล้วเป็น waste skin ใช่ไหมฮะ โอเค ก็ดูลื่นไหลดีนี่ อันนี้ต่อยแรงอันนี้ต่อยเบา อันนี้น่าจะยิงถ้าจำไม่ผิด ดูสิ เป็นรอยข่วนด้วยรอยมือ ตามหาเพลบัต เพื่อเริ่มต้นการล่า อันนี้ล็อกมั้งใช่ วิ่งไงแล้วอะ กากบาทโอเคกากบาทค้างคือวิ่ง กระโดดได้ไหม ไม่ได้ผมลืมหมดแล้วนะเนี่ยพูดจริงๆเรามาอยู่ที่ อี โอ อ่านว่าอะไรวะ อี โอ ฟา อี โอ ฟา คลินิกของ อี โอ ฟา อันนี้น่าเป็น tutorial ฮะ Attack อือฮึอันนี้รู้แล้ว Lock on ทำไมต้องมี Lock on สวัสดีหมาป่า อยู่ไหนวะ ผมหลบยังไง อ๋อ กากบาทก็คือหลบ มันจะหันมาไหม มันจะหันมาไหม ไม่ทันครับ ใช่ไม่ได้เล่นนานจัด ช่างมัน บอกแล้วผมไม่รอดแน่ ก็เล่นไม่เป็นแล้ว You die แต่ถ้าเราไม่ตายเราก็ต้องไปต้องต้องไปจุดตะเกียงแล้วก็ต้องวาร์ปกลับอยู่ดีเพราะฉะนั้นตายไปก็ดีกว่า จะได้ไม่จำเป็นต้องจุดตะเกียง <laughs> ไปโผล่ตรงนั้นได้เลย ไอหมาป่านี่เป็นศัตรูตัวแรกๆเลยที่ผมติด ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวอื่น เรามาโผล่กันในนิมิต เขาเรียกอะไรวะเวิร์กช็อปใช่ไหม Hunter Workshop Hunter Dream ตุ๊กตาที่ถูกทิ้งธรรมดาธรรมดา อ่าฮะผู้ส่งสาร ได้ยื่นอาวุธ trick weapon และ trick weapon ที่คุณจะใช้ ในมือขวาเพื่อทำการล่า จริงๆผมชอบเคนมากเลยนะ damage ต่ำดี มันดูคุณชายอ่ะ คุณหลวงอ่ะ <laughs> เราเล่นสาย dex ดีกว่าฮะ เลือกปืนใช้ pistol ผมไม่ชอบ blunderbuss blunderbuss หรือว่า ลูกซองสมัยก่อนมันยิงแล้วเราเคาน์เตอร์ไม่ได้ ข้อความทิ้งไว้ <laughs> เอาไว้แบ่งปันกับ hunter ของโลกอื่น เรามาใส่อุปกรณ์กันเถอะ ใช้ยังไงแล้วเปลี่ยน ไป เลือกสถานที่ที่จะไปตื่นในยาวนำ ได้เวลาแล้วฮะ เวียนว่ายตายเกิดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สวัสดีหมาป่า อยู่ไหนวะ เล่นไม่เป็นแล้วจริงๆอ่ะ เชี่ย โคตรแปลกเลยอะจำ iframe ไม่ได้มัน iframe มันเป็นยังไงนะเกมนี้ ที่นี่เขาผ่าตัดเปลี่ยนเลือดกันสินะ คนนี้คือใคร กำลังจะกลายเป็นสัตว์ป่า อะไรเอ่ย กดสามเหลี่ยมเพื่อใช้ไอเทมฟื้นฟูเลือดได้เลยฮะไม่กดแน่นอนเลือดผมเต็ม ปลดล็อกสิครับ ดูแล้วกระจกแตกน่าจะผ่านอะไรมาเยอะ อืม ที่นี่มีอะไรวะ Quicksilver กระสุนเงิน เอ่อ ผมได้ยินเสียงอะ เราไปตรงไหนเอ่ย ไม่ใช่ ไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยซีรีส์ soulborne ไม่ได้เล่นมานาน เปิดเร็วๆหน่อยสิ โหรถม้าโคตรใหญ่ ใจกลางยานำ เอ่อ รู้สึกว่าอนาล็อกมันหมุนเร็วไปนิดแต่ว่าก็อาจจะดีก็ได้ ไม่มีทางลับเหรอไม่มี secret เหรอ โหม้ามันก็ตัวโคตรใหญ่ นี่เราเป็นคนแคะเหรอครับเนี่ย ซีรีส์ soulborne ใจเย็นพี่ ลองยิงปืน ทำไมผมเสียเลือดว่ากูเคาน์เตอร์ได้ Quicksilver ตอนนี้เปิดอะไรเอ่ย ฮะแน่ บันได ได้ยามาอันนี้ไม่ตาย ไม่ต้องมาหลอกกันให้ยาก It that finish ใช่แล้ว อะไรบีส เอออันนี้ดูขนาดธรรมดาดีฮะแต่รถม้าแม่งโคตรใหญ่เลย นี่อะไรเอ่ย Molotov ของดีนะเนี่ยไม่เคยใช้เลยผม ตรงนั้นน่าจะไปไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลอง ขึ้นไปกันเถอะ เชี่ยไม่ได้เล่นนานจัดจริงๆอะโคตรกลัวเลย แล้วเราก็จุดตะเกียงฮะ ตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมสามารถกลับไปที่ดีมได้เดี๋ยวผมค่อยกลับไปตอนนี้ยังไม่มีเหตุผลอะไรต้องกลับไป เพเบิลลูกกรวด เอามาทำไมวะ ทางขวาไม่มี แล้วน่าจะต้องลงไปทางนั้นเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อน มันมีหมาอยู่อ่ะมันมีน้องหมาอยู่อ่ะ ผมแค่จำไม่ได้มันอยู่ตรงไหน เอ้ยทำไมกูกระโดด ยังไงวะ อ๋อกดถอยหลังอ๋อ อ๋อกดถอยหลังแล้วตีกดถอยหลังแล้วตีแรง โอเคฮะ ดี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  ได้ ไม่ไปดีกว่า ทางนี้ไปไหนเอ่ย ฮันแน่มีคนรอเราอยู่ นี่อะไรอ่ะ
Are you that outsider?
แต่เป็นคนนอกคนนั้นเหรอ โทษที
But I don't want anything to do with you.
นะแต่ว่าไม่อยากยุ่ง เกี่ยวกับแก
Trot along, will you?
ไปไกลๆได้แล้ว สำเนียงแม่งค่อนข้าง ยุโรป ผมไม่มั่นใจอ่ะ British Scottish มันต่างกันยังไง เมื่อเป็นยุโรป อืดจังวะ ลาก่อนเลือดหมด But why กลับไปข้างหลังดูฮะ น่าจะมีไอเทมอะไรบ้างแหละ มันไม่น่าทิ้งให้เราไว้ให้เดินดุ่มๆอย่างนี้หรอก น่าสนใจเนี่ย โอ้ พี่เองเหรอ เคาน์เตอร์ไม่ทันเคาน์เตอร์ไม่ทันเคาน์เตอร์ไม่ทัน ปืนมันอืมค่อนข้างมี delay เคาน์เตอร์ไม่ทันอีกแล้ว หัดก่อนหัดก่อน อืม กระชากไฟ อ่าชิบหาย ชิบหาย อุ๊บอ้าวชิบหายชิบหายพี่ไม่ต้องมาต่อเลย แทงหลังไม่โดน งานเข้าฮะ ที่ผมมานี่ ผมได้อะไรวะ ได้เลือด กูเสียเลือดเพื่อกูได้เลือด เยี่ยมไปเลย ขอทำความคุ้นชินนิดนึงฮะ ตอนนี้ยังเป็นเทพ Bloodborne ไม่ได้ ตอนนี้ยังยังไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไง ลืมไปหมดแล้ว เราจะกลับกันไปที่ไอ้พวกเยอะๆนั่นอยู่ ตรงนี้เปิดประตูฮันแน่ ตะเกียงใช่ไหม ตะเกียงใช่ไหม มึงเปิดช้าจังเลย นี่คืออะไร อ๋อ ตรงบันไดที่เราลงมาตอนนั้น อ๋อ ไม่ใช่ลงมาสิ ตอนที่เราขึ้นมา แต่จอย พี เอส ห้า นี่มัน มันลื่นจังเลยฮะ จับไม่ค่อยถนัดมือเลย ผิวมันแบบหยาบแล้วมันลื่นๆอ่ะ แปลกๆอ่ะ ตรงนี้คือ
Lousy off comer. Who'd open the door on the night of the hunt?
ใครจะเปิด ประตูตอนที่เขาตามล่าอะไรกันอย่างนี้ล่ะ
What are you here? Now!
ไปไกลๆได้แล้ว ค่ำคืนแห่งการล่า ไม่ใช่ตามล่า ไม่เนียนนะ ไม่ให้กูล็อกออน ฮันแน่ ฮันแน่ เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าตีข้ามรั้ว อ๋อ รู้แล้วทำไมผมคิดว่าการหลบแล้วเราจะสามารถสวนกลับได้ เพราะผมเล่นเนียออโตมาต้านั่นเอง ตีก่อนฮะ อืม ไม่ยากอย่างที่คิด ทำไมผมรู้สึกว่าผมติดตรงนี้บ่อยจัง ข้างบนน่าจะเป็นทาง ไปต่อหรือ ไม่เนียน Bloodstone Shard Bloodstone Shard นี่อัปเกรดอาวุธหรือเปล่า ลืมแล้ว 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 น่าจะใช่นะ ไม่เนียน มีอะไร เอ๊ะคิดดูดีแล้วผมเล่นสายเต็งดีกว่าว่ะ อยากเล่นเต็งอ่ะ ไม่อยากเล่นเด็กอ่ะ เล่นเต็งเล่นเต็ง โอ้โคตรเยอะเลย เอ่อ เปลี่ยนไอเทมยังไงแล้วคะ กดใช้ยังไงอ่ะ สี่เหลี่ยมเหรอ โอ้มึงเยอะไปนะ ถ้ามาทีละคน ก็ไหวนะครับ เราเล่นสายเต็งเนาะ แต่ผมค่อยเปลี่ยนอาวุธใหม่ ตอนแรกคิดว่าอยากอยากจะเล่นสาย เด็กคิดไปคิดมาไม่เอาอ่ะ มีคนยิง ไม่ต้องมายิง ผมก็ยิงได้ผมไม่ยิง โอเคเหลือตัวเดียว มีหมาด้วยอ่ะ อย่าคิดนะว่าไม่เห็น อย่าเปลี่ยนมุมกล้องฮะอย่าเปลี่ยนมุมกล้องหมาอยู่ไหน ล่อแม่งก่อน Quicksilver เยี่ยมเลย ทำไมรู้สึกว่าถ้าเราเปิดประตูนั้นแล้วจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ผมควรฮิว ไอ้บัตรดูนั้นน่าจะเป็นน่าจะเป็นโซใช่ไหม โซของเกมนี้ โอเคตกไปตายข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ